โอ้โห อันนี้ครับตู้ไปรษณีย์ส่งบุญนะครับ ท่านรู้ไหมครับว่าการที่จะส่งบุญไปส่งไปหาใครรู้ไหมครับ คนรักพี่ญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายโดยเฉพาะกริกนะฮะกริกกริกเลยนะครับนี่โอ้โหนี่ส่งให้เทวดาประจำตัวนะครับผู้มีพระคุณนะครับ เขาขาดอะไรไปอย่างหรือไหมครับนี่ ตู้ ส่งไปรษณีย์หากิ๊กนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่คนที่บ้านรู้ นะครับตายนะครับ